สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ค่ะ อุ๊ยตายละ ทำสีทำสีผมนี้เราขึ้นกล้องชนิดที่แบบดูน่ากลัวเหมือนกันนะ นะคะอ่ะ My Best Beauty นะคะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาในโหมดของ Skin Care บ้างนะคะ หลังจากที่เราทำเมคอัพกันไปแล้วนะคะ นะคะ มา เริ่มจาก Cleanser เลย นะคะ หลายๆปีดิฉันก็ยังยกให้ตัวนี้อยู่นะคะ เป็นตัวที่ดิฉันชอบตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วก็ยังชอบต่อไปนะคะ Chanel นะคะ Philosophy Purity นะคะ ขออนุญาตรวบยอดเพราะว่ามันเป็นได้ทั้ง Makeup Remover แล้วก็ Cleanser นะคะ แต่ความจริงตัวนี้มันเป็นเนื้อโฟมนะ มันเหมาะกับ มันเหมาะกับการเป็น เหมือน Cleanser มากกว่านะคะ ถามว่า ถามว่าตัว เมคอัพออกไหมก็ออกแหละนะคะ ก็ออกอยู่นะคะ แต่ ถ้าเป็นอย่างนั้นใช้ตัวที่เป็นตัวกดตัวเดิมอะ ง่ายกว่านะคะ ตัวที่เป็นเหมือนเนื้อโลชั่นน้ำใสๆใช้ตอนผิวแห้งแล้วอันนั้นน่ะล้างเมคอัพออกก่อนนะคะ แล้วค่อยลงน้ำอันนั้นจะตอบโจทย์มากกว่านะคะ ง่ายกว่า นะคะ แต่อันนี้ก็ดีนะชอบ โดยเฉพาะเนื้อโฟมเขาชอบมาก และดิฉันเป็นคนชอบกลิ่นของ Philosophy มาก กลิ่นเขาดี กลิ่นมันหอมอะ ไม่รู้สิ ใครจะบอกมีน้ำหอมอะไรไม่ได้ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่ แต่ชอบ <laughs> กลิ่นมันดี
โตมาจนอายุสี่สิบแล้วยังถามทุกอย่างกูงง
อ่ะ ต่อมา โทนเนอร์นะคะ อ่ะ ปีนี้เลือกเป็นของ Laneige นะ หลายๆคนงงและสงสัยว่าทำไมเลือก Laneige นะคะ คือตัว Essence Toner ของเขาลายเนี่ยค่ะ ลาย Water Bank นะคะ มันมีทั้งแบบสำหรับ
ชิคไก่เหรอ
ผิวที่เป็น ผิวแห้งแล้วก็ผิวมันนะเธอ แล้วมันดีมากจริงๆ
อุ้ยน่ากินอยู่นะ
แต่เช้าเหมือนเดิมร้านเดิมเช้าเหมือนเดิม
มันทำ re-cleansing ได้ดีมากจริงๆ เนี่ยดูดิ เนี่ยอ่ะ นี่ฉันไม่ได้โกหกนะ
ของพี่นายน้ำน้อยเพราะนางใส่พริก
เนี่ยเช็ดให้ดูสดๆเลยว่ามันดีมาก
น้องมะนาว
อ่ะ ต่อมาตัวออยนะคะ นะคะ เป็น Drunk Elephant นะคะ Aglow E นะคะ มา Retinol Oil นะคะ อือหือ
ยืดหมดเลยเนาะ
อย่างนั้นนิดเดียว
ยืดหมดเลย
ให้ความ glow แล้ว
อร่อย
แล้วก็ยังมีเรตินอลช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยนะ
ถ้วยเรามาจากบ้านเนาะ เขาพอมีรถเรามาทุกอย่างเลยเนาะถ้วยเทย
เอาทุกอย่าง แล้วก็เอากลับมาที่บ้าน
เออเลิศ
เอาติดต่อตอนเย็นได้ตอนบ่ายโอเค
ได้มาห่อข้าวหมด
ลด
เสาร์อาทิตย์เขาไม่ค่อยทานเขาชอบไปซื้อตลาด
หลายๆคนบอกว่าผิวมันไม่ค่อยอยากใช้
ฉันเหนื่อยฉันบอกว่าเข้ามา
oil เท่าไหร่นะคะ
อืม
แต่นี้เป็น
ก็ไปแต่ว่าก็เป็นร้านอิสลามใกล้บ้านนะคะ
อันนี้เป็น oil อีกตัวนึงที่เรารู้สึกว่ามันก็ซึมเข้าผิวได้เร็วนะ
ไปทานที่โน่นบ้างเนาะ
ใช่
คะ แล้วก็ไม่ค่อยมันหน้าเท่าไหร่
เขาตื่นมาตั้งแต่เจ็ดแปดโมงไปซื้อกับข้าวแล้ว
นะคะ
ได้ยินเสียง
โอเคเลย ถัดมากันน้ำตบนะคะเจ้าเดิมและเจ้าประจำนะ
รถติดไหมคะ
ติดทางไฟแดงค่ะไปทางเหนือ
คะ Origin นะคะ Mega Mushroom Relief and
ห นู หนูมาทาง
Resilience Soothing Treatment Lotion นะคะ
นี่ ทาง
ก็ยังเป็นน้ำตบหนึ่งในใจของดิฉันเสมอมา
โรงพยาบาล อะไรนะ
หรือว่า
ศิริราชแต่ก็ยิงว่าก็มันจะผ่านวัดกัลยาณ์อะไรอย่างปะ วัดอะไร
แปลว่าหนูไปวนใต้
ไม่ได้
สะพานนู้นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้หนูมาแยกแยก แยกที่จะตรงไป
โพสามต้น หนูมาทาง
แยก
นี่ไง
ศิริราชแล้วหนูไปทางไหนต่อปุ๊บไปถึงบ้านกันไม่เลยปะ
อ่ะ
สามอุโมงค์สองอุโมงค์ก็เจอ
ต่อไปเซรั่มนะคะ
ระหว่าง
ติดเข้ามาใหม่เนาะ <laughs> โอล่าเอลิกเซนนะคะ Banana Bright วิตามินซีเซรั่มนะคะ นี่ใส่ขึ้นแล้วนะ <laughs> แต่ชอบอะชอบกลิ่นเขามาก นะคะ กลิ่นเขาดีเชียว ตามมาด้วย eye cream นะคะของ Fresh Black Tea แปด Delay Eye Concentrate นะคะ ชาหมักเนี่ยนะคะ สุดท้ายนะคะ กับ Moisture นะคะ เป็น ด็อกเตอร์ จาร์ดนะคะ Cicapair Calming Gel Cream นะคะ ฟรีด
ไม่หรอกครับ
เดาเวอร์ เดาถูก
นอกจากนี้ก็ยังมีตัวอื่นอีกมากมายนะคะ ที่คุณจะสามารถใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันแดด ซึ่งปีนี้บอกเลยจริงๆนะคะ ยกให้กับ ชิเซโดนะ การกลับมาของเขานะคะ คือชอบกันแดดของชิเซโดอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็มันเนื้อค่อนข้างเบานะคะ ก็เลยชอบ ค่ะ มาสหน้านะคะ ยังมีในส่วนของ ที่เป็น เอ่อ ชีตมาส นะคะ ก็ความจริง ดอกเตอร์จา นะคะ ตัวของ ดอกเตอร์จาที่เป็นชีตมาสก็ใช้ได้ดีอยู่นะคะ ตัวที่เป็นคลามมิ่งแบบเนี้ย ตัวสีเขียวก็ใช้ดีนะ ค่ะ อ่ะ สิ่งที่เห็นไปทั้งหมดนะคะ มันเป็น My Best Beauty นะคะ ก็คือมันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะนะคะ แต่ถ้าใคร อ่า ชอบอะไรมากกว่านี้อะไรเงี้ย คอมเมนต์กันมาได้นะคะ นะคะ แล้วก็อยากให้รีวิวสินค้าอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองรีวิวให้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya จ้า